สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ความหมายของไพ่ทาโร่กันนะครับ กับคำถามมีอยู่ว่า จะลดน้ำหนักได้ไหม อีกทีนะครับ กับคำถามที่ว่าจะลดน้ำหนักได้ไหม topic สำคัญ สำหรับใครหลายๆคน แต่ลดน้ำหนักทำได้ไหม ทำดีไหม หรือจะประสบความสำเร็จในการ ลดน้ำหนักไหม อ่า เรามาดูไพ่กันนะครับ วันนี้เราเปิดไพ่สี่ใบ เป็นการพยากรณ์ด้วยไพ่ สี่ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะของการ ทำสองอย่าง ทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน สองเหรียญนี่คือการทำสอง สองอย่าง การทำ ผมว่าความหมายมันเหมือนการออกกำลังกายนะ คือเหมือนท่าทางยืน คือยังไม่ต้องแปลความหมายลึกซึ้งอะไร ดูแบบว่าดูตามภาพบ้านๆไปก่อน ลักษณะเหมือนใบเนี้ยคือเหมือนเขาอยากจะออกกำลังกายใช่ไหม เพื่อลดความอ้วน แต่เขายังมีความคิด คิดมากอยู่ นอนไม่หลับคิดมาก แต่ใบที่สาม จะเป็นบอกว่า จะมีการเปลี่ยนแปลง คุณต้องเปลี่ยนแปลงความคิด ถ้าผมอ่านสองคู่กันนะ สองใบนะ ใบที่สองกับใบที่สามอ่านคู่กัน คือคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงความคิด ถ้าคุณจะออกกำลังกาย คุณต้องเปลี่ยนแปลงความคิด ปรับ mindset ของคุณก่อน ใบสุดท้าย หมายถึงการประกาศ การบอกกล่าว การโอกาส การให้โอกาสเป็นครั้งที่สอง คุณสามารถทำได้ สรุป คำถามจะลดความอ้วนได้ไหม ใบที่สี่ยืนยันแล้วว่า คุณลดความอ้วนได้ คุณทำได้แน่นอนครับ โอเคนะครับ กับความหมายของไพ่สี่ใบนี้ ใครมีข้อสงสัยในความหมายของไพ่ ลงคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วผมมาตอบให้ ส่วนคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ